ครับคุณผู้ชมครับ วันนี้กับผมพามา ชมการปูบ่อ ด้วยปูนซีเมนต์ครับผม นะ การปูบ่อด้วยปูนซีเมนต์ นะครับผมนะ จะมีการปูพื้นด้วย ไวเมดครับผมนะ เห็นไหมครับจะมีการวางไวเมดครับผมนะ ไวเมด นะครับผมนะ แล้วก็จะมีการขุดร่องครับผมนะ ขุดร่อง รอบรอบ รอบรอบบ่อที่เราจะเทครับผมนะ ทำเป็นคันนาคล้ายๆเป็นคันนาเป็นร่องเป็นร่องระบายน้ำอันนี้ผมเนี้ย แล้วก็จะมีการใส่เหล็กครับผมนะเห็นไหมครับเป็นเสาเหล็กนะเสาเหล็กแบบนี้ครับผมเสาเหล็ก ผูกเหล็กครับผมเป็นเหล็ก ทำเป็นอ่าก็เรียกว่าอะไร ทำเป็นคานรองรองรับน้ำหนักครับผมของของบ่อครับผมนะ ทำเป็นคานนะเห็นไหมครับ ดูครับผมจะมีเป็นคานนะ ด้านบนจะเอาดิน ปูไวเมดปูด้วยไวเมดส่วนด้านข้างจะมีการ ทำเป็นคานครับผมใส่เหล็กฮะ ใส่เหล็กก็ทำเป็นคานเล็กๆนะตัวนี้เห็นไหมครับดูว่าแต่ร่องใหญ่นะครับผมนะ จะมีการปักเหล็กครับผมนะเห็นไหมครับจะมีการผูกเหล็ก ซึ่งเป็นเหล็กขนาดเล็กนะเห็นไหมเป็นเหล็กคู่นะ ไม่เป็นท่านเหล็กทำคานขนาดเล็กนะตัวนี้ครับผมน่าจะเป็นเหล็กแข็งนะตัวนี้ครับผม นี่ผมนะ รอบๆบ่อเลยครับผมนะนะครับ ทำคานเพื่อรับน้ำหนักรอบๆบ่อครับผม ส่วนด้านบนจะปูด้วยไวเมดนะครับผมนะ ปูด้วยไวเมดนะครับผมแล้วก็จะมีการ mark ครับ mark ตำแหน่งที่เราจะ mark mark ตำแหน่งไม้ครับผม เพื่อจะได้รู้ความหนาของการเทครับผมตรงนี้นะ นะครับผม นะ ทีนี้เราไปดูครับผม บ่อที่มีการเทแล้วเป็นยังไงครับผมนะอันนี้คือการเตรียมการเทครับผมตรงนี้คือปูไวเมด แล้วก็ทำมา คาน คานรอบ รอบบ่อครับผมนะคือว่าเทการมันทรุดครับแล้วก็มีการปักเหล็กลงมาในดินด้วยนะแบบนี้ เพื่อความแข็งแรงที่นี้ครับผมนะนะครับ ทีนี้เราจะไปดูครับผมบ่อที่เทแล้วเป็นยังไงครับผมนะ แล้วผมบ่อที่เทแล้วจะเป็นหน้าตาอย่างนี้ครับผมเห็นไหมครับคือบ่อที่เทแล้ว นะครับผม เนี่ย เทไปแล้วครับผม ตรงนี้เทแล้วบางส่วนนะครับ ทีนี้ครับผม เป็นบ่อที่มีการเทแล้วครับผมนะ ตรงนี้ก็จะเหมือนกันครับบ่อด้านนี้ก็เหมือนกันครับผมนะ จะมีการปูไวเมดครับผมนะ ก่อนอื่นก็คือจะต้องทำร่องดินรอบๆรอบๆบ่อก่อนนะผมนะทำร่องดินเพื่อจะ ทำเป็นคานรับน้ำหนักครับผมนะ จะมีการใส่เหล็กครับผมนะ ทำเป็นร่องคานนะ เรียกว่าคานฝังดินตัวนี้ครับผมนะ ใส่เหล็กแล้วก็ตอกเหล็กลงไปใน ในดินครับผมนะเพื่อจะ ค้ำคานไว้นี่ครับผม ก็คือเหล็กเส้นนะเป็นเหล็กเส้นเล็กๆครับผมเนี้ยเป็นตะข่ายครับเป็นเหล็กเส้นตะข่ายครับผมนะ ผูกเหล็กแล้วก็ปักปักตามร่องร่องน้ำที่เราทำไว้นะ เปรียบเสมือนตัวนี้ตัวรับน้ำหนักครับผมกันไม่ให้มันแตกครับตัวนี้ครับผมนะ ด้านบนปูไวเมดครับผมนะ ดูหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ครับผมนะครับผมนะ เป็นร่องไม้แบบนี้ครับดูครับ เนี่ยจะเป็นร่องเลยครับผม เป็นร่องเป็นร่องนะ นี่ขุดรอบบ่อเลยครับตัวนี้ครับผมนะ วางไวเมดรอบบ่อเลยตัวนี้ครับผม รอบบ่อเลย เดี๋ยวครับจะมีการ วางเห็นไหมครับดูครับ เป็นตะข่ายเหล็กตัวนี้ครับผมเนี่ย ตะข่ายเหล็กตัวนี้แล้วก็ปักเหล็กครับผม ระยะห่างก็ประมาณ อ่าหนึ่งเมตรครับผมนะประมาณหนึ่งเมตร ประมาณ ครึ่งเมตรได้มันครึ่งเมตรประมาณครึ่งเมตรนะผมนะตัวนี้ครับผมนะ ก็จะมีการวางอ่า ไวเมดครับผมนะเห็นไหมครับวางวางไวเมดไว้บนพื้นดินนะ ก่อนต้องขุดร่องก่อนครับขุดร่องรอบๆบ่อก่อนครับที่เราจะเท ส่วนด้านนี้ถ้าเป็นเหลี่ยมก็จะขุดเป็นร่องๆมาเรื่อยๆครับตัวนี้ เพื่อการมันแตกครับตัวนี้ครับผมนะเห็นไหมครับมีขุดเป็นร่องๆร่องแบ่งเป็นร่องๆนะ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับผมนะตัวนี้ครับผม จะแบ่งเป็นร่องๆเลยตัวนี้ครับผมนะเห็นไหมครับแบ่งเป็นร่องๆส่วนด้านบนที่ดินเป็นนูนๆนี้ก็จะเป็นปูไวเมดครับผม ที่แบ่งเป็นร่องๆนี้เพื่อเป็นคานครับคานรับน้ำหนักของตัวบ่อ ของตัวพื้นพื้นบ่อครับผมนะตัวนี้ครับผมนะ ก็จะมีการตอกไม้ครับผมนะเพื่อวัดระดับ ของการเทครับผมเห็นไหมครับ การตอกไม้ เพื่อจะได้รู้ระดับของการเทครับผมตัวนี้ เราดูครับสันด้านนู้นเทแล้วนะตัวนี้ครับผมเห็นไหมครับ ก็คือปูไวเมดรอบรอบบ่อนะ นะครับ คือการเทบ่อครับผมนะการเทบ่อ นะ ปูไวเมดทั่วบ่อเลยครับแล้วก็ทำมีการทำร่องร่องน้ำทำคานเพื่อเป็นคานรับน้ำหนักของ ก้นบ่อครับผมตัวนี้ ของปูนไม่มันไม่มันมีการแตกร้าวครับตัวนี้ครับผม นะรอบๆบ่อเลยตัวนี้ครับผม อันนี้คือเราเทก้นบ่อกันนะครับ ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ